สวัสดีครับสายานุศิษย์ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับแห่งวัดบ้านไร่เทพเจ้า แห่ง โคราชนะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็ ทักทายไปทั้งเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเมื่อนี้เฮามาชมพระเครื่อง มาศึกษาพระเครื่องนะครับ อ่าเมืองสยามบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องครับเป็นเกจิอาจารย์ที่ ได้รับการยอมรับว่า อ่าศิษยานุศิษย์เยอะมากนะครับทั้ง ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องครับหลวงพ่อคูณนะครับ แห่งวัดบ้านไร่ อ่าอำเภอด่านขุนทดพี่น้องครับ นี่เป็นพระผงพุทธคุณนะครับ อ่าแล้วก็มีเขาเรียกว่า ผงน้ำมันด้วยนะครับด้านหลังจะเป็น นี่ครับยัดน้ำเต้า ยัดน้ำเต้านี่ก็จะเป็น เกี่ยวกับการค้าขายเมตตามหานิยมครับพี่น้อง อ่า รุ่นป้องกันภัยนะครับพี่น้องครับออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ นี่ทันท่านแน่นอนนะครับเพราะว่าหลวงปู่ท่านละสังขารไป ปีห้าแปดนะน่าจะเป็นให้ปีห้าแปดนะครับเพราะว่ารุ่นสุดท้ายนี่น่าจะเป็นปี รุ่น อายุยืนน่ะ นะฮะ <coughs> ขออภัยครับ ปีห้าสาม รุ่นนั้นก็ โอ้นะครับหากันไม่ต้องห่วงนะพี่น้องครับอืม เออก็ เชื่อใน มีคนเชื่อในพุทธคุณของหลวงพ่อคูณนะครับบอกว่า เรื่องเกี่ยวกับการค้าขายนะครับป้องกันภัยภูตผีปีศาจทุกอย่างนะครับเพิ่นเก่ง นะฮะ ตอนนั้นผมไป เคยไปที่ทางสปป.ลาวนะครับไป ร้องเพลงไปอย่างนะ นะครับ โอ้รู้สึกว่าทั้งสปป.ลาวนี่จะ นับถือหลวงพ่อคูณหลาย นะฮะผมเห็นนะครับ มีคนแขวนพระหลวงพ่อคูณนำนะ อ่าทั้งพี่น้องทั้งทั้งสปป.ลาวนะครับ เอ่อนี่ครับด้านข้างเนี่ยจะเขียนว่าหลวงพ่อคูณนะครับ นะฮะแล้วก็จะเป็นฉายาเพลินปริสุทธโธนะครับ เป็น เนื้อผงพุทธคุณนะพี่น้องครับเป็นรูปใบโพธิ์พี่น้องครับ น่ารักสวยงามมากนะฮะนะฮะ รุ่นนี้ก็ว่าค่อนข้างที่จะหาได้ยากแหละครับพี่น้องครับ อ่ามีการเรียนหากันมีการเขาเรียกว่า อ่าเสาะหากันนะพูดง่ายๆนะอ่า ก็สายหลวงพ่อคูณนะพี่น้องครับเรื่องของนิรันตรายนะครับนิรันตรายเนี่ย สุดยอดนะฮะเรื่องการแคล้วคลาดนะครับ อ่า แต่พูดถึงอันดับหนึ่งเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงครับต้องเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อ่าหลวงพ่อเงินอย่างนี้นะวัดบางคลานหลวงปู่ทวดวัดช้างให้อย่างเงี้ย อ่ ออกวัดพระโคอย่างเงี้ยหลวงพ่ออันนี้คือเป็นพูดถึงนะ ที่พูดถึงนิรันตรายนะครับ จะนึกถึงหลวงปู่ทวด อ่าแล้วก็หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับแต่ว่าหลวงพ่อคูณเนี่ยก็ นิรันตรายเหมือนกันนะฮะ เหรียญของท่านนะ มีมูลค่านะครับเหรียญรุ่นแรกก็หาได้ยากครับปีสิบสองเนี่ย แต่ก่อนผมมีหลายผมแจกหมู่มัดผมบ่หูจักสมัย เด็กน้อยอ่ะเอาเป็นเด็กน้อยเด้ กับเด็กน้อยละอ่ะวัยรุ่นน่ะ อ่าตอนนั้นเป็นนักร้องอะนะ เออมีหลายเหรียญครับพี่น้องครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิดังอะนะ <laughs> เออ ทั้งแม่เนี่ยบ้านเพิ่นอยู่ตั้งพุ่น เออเพิ่นได้มาหลายเหรียญครับ ได้มาหลายเหรียญ ออกวัดแจงนอกเพราะว่า ปู่ย่าตายายเพิ่นนี่ เอ่อเป็นคนตั้งพุ่นนะบ้านใกล้เป็นพ่อออกไม่ออกนะ เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อคูณน่ะ โอ้ได้มาหลายเหรียญแล้ว ปีสิบเก้าก็ได้มาสร้างบารมีปีสิบเจ็ดก็มีโอ้ยตายเลยข่อยแจกเขาเมิด <laughs> เสียดายนะพูดตรงๆนะ เออ นี่นะฮะ คือ ด้านหน้านี่จะเป็นปิดทองพี่น้องครับ นี่ฮะปิดทองนะ นะครับ อย่าว่าแต่เฮ้าพี่น้องครับที่นับถือแล้วก็เสาะหาบุตรอ่าเขาเรียกว่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณเนี่ย คนต่างประเทศนี่ก็หาได้ครับผมเคยรู้จัก คนประเทศจีนคนไต้หวันคือกันเด้ เอ่อ เพราะว่า งานอดิเรกของผมนี่ก็คือการสะสมพระเครื่องแล้วก็ เอ่อเปิดร้านวัตถุมงคล นะ นะครับ แต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้เซ้งร้านให้เพิ่นและล่ะ เพราะว่าย้ายเข้ามาอยู่บ้าน <coughs> เคยมีเลยครับ คนจีนคนไต้หวันน่ะ มาเยี่ยมบ้านผมแต่ก่อนผมมีหลวงพ่อคูณหลายนะครับเพราะว่าเป็น พระของ ปู่ย่าตายายอ่ะพ่อแม่เพิ่นเก็บสะสมอ่ะ หลายเหรียญเป็นกล้องเป็นนั่นรุ่นนั่นรุ่นนี้มีหลายครับ มาขอเซาผม สมัยก่อนนะครับสมัยก่อนนะครับเออ ผมก็เออ ให้ไปเห็นว่า ดีใจเด้ เพราะว่าเขาเป็นคนพุ่นนะผมเป็นคนเกิดอยู่พุ่นนะ เป็นคนแถวนั้น อืม เออสมัยเด็กน้อยก็ได้เห็นหลวงปู่อยู่เด้ เออพวกเออหลวงปู่เลยครับ เออได้เห็นหลวงปู่ตัวจริงอยู่เด้ ได้กราบได้เป็นนุ่งเป็นเนียนอยู่เด้ เออได้เห็นเพิ่นอยู่เด้ เออเพิ่นใจดีใจดีเด้แต่ว่าผมมักเล่าเว้าก็คือเพิ่นสิเว้าขุนหวนคือผมนี่แหละ เป็นคนโบราณนะครับ อ่าพูดภาษา พ่อขุนล่ามนะเอาแบบตรงๆกันนะ เห็นปะเป็นรูปใบโพธิ์สวยงามมากอันนี้ก็เก็บมามีหลายครับหลวงพ่อคูณอ่ะ อ่าแต่ว่าสมัยก่อนนี่แขวนพระกับแขวนหลวงพ่อคูณล่ะผม เสียดายอยู่แต่ว่าได้ตั้งเนื้อตั้งตัวกับหลวงพ่อคูณนี่แหละ อืม เออเสียดายเหรียญรุ่นแรกนะหลายหลายแจกหมู่หมด เออ กับบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ออกวัดแจ้งนอกเหรียญรุ่นแรก นะครับ อืม กะบ่เป็นหยังพี่น้องครับวาสนามีสนันเนาะพี่น้องคนเฮาเนาะ นะครับนำ พระหลวงพ่อคูณนะครับเป็นเนื้อผงนะครับนี่ฮะสวยงามมากเลย นะครับ ผู้ใด ชอบนะครับก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อนะครับอืม ฝาก กดหัวใจให้นำแน่นะครับอืมช่วงนี้หน้าฝน คลิปอาหารบ่ได้เฮ็ดพี่น้องครับ เปียกเมดนะอ่าฟืนเปียก ก็เลยมานำวัตถุมงคลนะครับมาฝากพี่น้อง นะฮะ อ่ะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับคลิปหลวงพ่อคูณนะครับเป็นพระองค์เล็กๆนะครับเป็นรูปใบโพเนื้อผงพุทธคุณ ออกวัด บ้านไร่นะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ เออ อ่าเป็นพระนิรันตรายนะครับ ไปใส่กับปลอดภัยเมตตามหานิยมนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ขอบคุณครับอืม อ่ามากับกดไลค์ชอบกดแชร์พี่น้องครับอืม เออ อ่ะ คลิปหน้าจะเจอกันใหม่นะครับทุกท่าน เฮงๆปังๆสวัสดีครับ